อันนี้จะเป็นสถิติการลงทะเบียน อ่าของโครงการเงินใช่ค่ะ ทั้งหมดจะมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์อยู่ประมาณ สอง ล้านกว่าคนนะคะ
มีเด็กมีเด็กทั้งหมดสามล้านแต่ตอนนี้จ่ายอยู่
เด็กเด็กเกิดประมาณสี่ล้านเศษ สี่ล้านเศษแต่ว่าเกณฑ์เนี้ย ไม่เกินหนึ่งแสนเพราะฉะนั้น ครับรัฐบาล เรา เราก็ไม่ได้ ไปที่
ไม่ต้องไปสน
นี่คือพิการเจ็ดประเภท ครับความเคลื่อนไหว แต่ตัวนี้ตัวนี้ที่จะเริ่มมากขึ้น ตัวนี้น่าสนใจนะครับสถานะ
นี่สองอันนี้ไม่เหมือนอันนี้คือใน
สติปัญญา นะครับเอาที่อยู่ล่างนะครับอันนี้คือสติปัญญาพิการทางสมองถ้าเคยเด็กโตอะไรพวกนี้ไหมประมาณนั้นท่านครับ
เรียนท่านเพิ่มตัวเลขตัวเลขนี้น่าสนใจเพราะว่ามีข้อถกเถียงถึง สี่ จุดหนึ่งเก้า ตอนนี้ยังเป็นข้อสงสัยอยู่ว่าอาจจะเข้าใจความพิการแตกต่างกัน
แตกต่างกันครับ
อ่าก็ ก็ใช่ใช่ใช่ครับแต่ว่ายังมีข้อถกเถียง
นะคะแล้วก็ยังมีระบบเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เรื่องของการ นั่ง
แต่ว่าแนวทางที่ผมได้มอบให้กับทางท่านปลัดแล้วก็เพื่อนๆราชการคือ ผมไม่ต้องการกระทรวงพมที่มีห้ากรมสองรัฐวิสาหกิจและหนึ่งองค์การมหาชนผมต้องการพมหนึ่งเดียว เพราะว่าการแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างของสังคมในวันนี้มัน cross cutting ทางเพศแล้วก็พิการด้วย ฉะนั้นปัญหาของสังคมจากนี้ไปมันจะทวีความซับซ้อน layer แต่ละ layer ที่เข้ามาซ้อน
ท่านที่ปรึกษาคณะรัฐมนตรี ท่านผู้บริหารผู้เข้าร่วมทุกท่านนะครับ ที่ท่านรัฐมนตรีได้เรียนนะครับผมจะไปเร็วๆเพราะว่าท่านประธานรู้หมดแล้วครับแล้วก็ แต่ว่าให้เห็นกรอบคร่าวๆนะครับที่ คิดว่าเราจะได้รับข้อแนะนำอย่างที่ท่านรัฐมนตรีให้ข้อสังเกตเป็นหลักนะก็หน่วยแต่ว่าเป็นหน่วยย่อยๆนะครับ มีหน่วยราชการบริหารส่วนภูมิภาคเพียงหน่วยเดียวคือมีทุกจังหวัดคือของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ที่เหลือเป็นส่วนราชการที่แต่ละกรมแต่งตั้งเพื่อการบริหารให้กับประชาชนที่สะดวกขึ้นและมีคนทุกที่นะครับมีคนไม่ไม่มากสองท่านบางทีการบริหารจังหวัดก็มีคนคนเดียวเป็นต้นนะครับก็กราบเรียนกฎหมายครับกฎหมายพมมีกฎหมายยี่สิบสี่ฉบับบางกระทรวงมีกฎหมายสามฉบับเองครับเพราะพมมีกฎหมายยี่สิบสี่ตั้งแต่ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีส่วนของปลัดก็เป็นกองทุนต่างๆก็จะมีคลัสเตอร์ที่เป็นรองปลัดไปแปลว่าแปดเดือนครับที่เหลือเนี่ยคือเรา ยังไม่รวมอย่างเด็กแรกเกิดเนี่ยเรายังครับ ตัวเลขสถานการณ์ของกลุ่มประชากรนะครับ ตัว ก็จะ แปดล้านเศษนะครับส่วนเยาวชนนะครับเยาวชนก็ที่สี่นะครับก็สตรีก็มากกว่าผู้ชายนิดนึงแต่ว่าตัวเลขที่น่าสนใจก็คือ เรื่องของ แอล จี บี ที ที่เป็นคนพิการเนี่ย สองจุดสอง ล้านคน แต่ว่ามีข้อถกเถียงนะครับว่าตัวเลขคนพิการแต่ว่ามองมิติความพิการที่แตกต่างกันอันนี้เรายึดตามพรบคนพิการ ห้าสิบ และแก้ไขเพิ่มเติมอายุสูงสุดอยู่ที่ภาคเหนือนะครับ เรียงกันมาก็ นะครับมาดูในกลุ่ม หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นราษฎรรุ่นที่สูงอันนี้เป็นแล้วก็กลุ่มค้ามนุษย์นะครับ กลับไปดูแผนนะครับแผน ว่าพิการต่างๆก็จะมีตัวเลขอยู่ประมาณนี้นะครับนี่คือเป้าหมายรวมก็เจ็ด เจ็ดพันกว่าคน นะครับตัวเลขภาพรวม เรื่องของกลุ่มอื่นนะครับก็ยังต้องรอจากการจัดสรรงบประมาณ ไปส่วนของสำนักงานปลัดเพิ่มเติมนะครับตัวเลขประชากรโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางเนี่ยมันไม่เชื่อมกับ ไอ ดี ของมหาดไทยโดยตรงทำให้เราไม่สามารถที่จะยืนยันตัวเลขได้ชัดเจนเหมือนบัตรสวัสดิการก็ยังพิสูจน์กันครับ
นี้ขึ้นมาเนี่ย วันแรกที่ผมเข้ามาในกระทรวงคำถามที่ผมถามทางเพื่อนๆราชการพมว่าทำไมเวลาผมเห็นข่าว ข่าวเรื่องเด็กเรื่องสตรีเวลาเราเห็นข่าวเนี่ย จะเป็นนายนั่นนายนี่นายกนายขอมาเราก็นั่งเป็นพระเอกตลอดแล้วทำไมคนทำงานจริงๆเนี่ย ถึงได้กลายเป็น นะครับก็ได้ความรู้มานะครับว่าจริงๆแล้วการทำงานเชิง ปกป้องเคสเนี่ยนะครับต้องเรียนว่าแม้แต่คำว่าผู้ถูกกระทำหรือว่าเหยื่อเนี่ยเขายังไม่ใช้กันเลยเขาจะใช้คำว่าเคสนะครับก็เป็นเป็นเป็นคำแทนนะครับผู้กระทำก็บอกว่าจะต้องไม่เอาเคสต่างๆเนี่ยมานั่งออกทีวี นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ย เนี่ยประมาณอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือของของของเรื่องทั้งหมดการที่ศูนย์สอสอขึ้นนั้นเนี่ยเพื่อที่จะหนึ่งจะเป็น two way communication two way ก็คือว่าจะเป็นเรื่องจะเป็นศูนย์ที่รับเรื่องราวให้พี่น้องประชาชนเนี่ยร้องที่ศูนย์นี้แน่นอนพม กระทรวงพมนั้นเนี่ยมีศูนย์หนึ่งสามศูนย์ศูนย์เป็นฮอตไลน์อยู่นะครับแต่ว่าผมเองก็ได้โทรเข้าไปทดสอบเองด้วยเหมือนกันแล้วก็ทราบว่ามีบางเรื่องที่ยังจะต้องค่อนข้างปรับปรุงก็ถึงได้ตั้งเป็นศูนย์สรสขึ้นครอบหนึ่งสามศูนย์ศูนย์อีกทีหนึ่งจะเป็นศูนย์ที่มีหน่วยเคลื่อนที่เร็วมี expertise มีผู้เชี่ยวชาญด้านทั้งเรื่องเด็กนะครับเรื่องเยาวชนคนพิการนะครับผู้สูงอายุต่างๆเพื่อที่จะให้คำแนะนำแล้วก็ส่วนหนึ่งของศูนย์สรสนี้ก็จะเป็นหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ฮอตไลน์นี่คือ communication ด้านที่รับเรื่องเข้ามาร้องเรียนอีกเรื่องเรื่องหนึ่งที่จะต้องทำควบคู่กันไปก็คือการสื่อสารอีกทางหนึ่งไปถึงพี่น้องประชาชนให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่าบทบาทของกระทรวงพมเราทำอะไรบ้างมีทำด้านใดและปกป้องอย่างไรเพื่อที่ว่าจากนี้ไปเวลาเกิดปัญหานะครับมีการ เหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นหรืออะไรเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปหาในกในขอได้มาที่กระทรวงพมก่อนดังนั้นวันนี้พูดตรงๆคือเราจะทำให้คนได้เข้าใจว่าจริงๆคนทำงานเนี่ยอยู่ตรงนี้ที่อื่นเนี่ยเวลาไปฟ้องนะครับพอไปฟ้องเขาเขาก็จะเอาไปขึ้นเวทีไปขึ้นจอไปออกรายการนั่นนี่เสร็จแล้วพอเรื่องหายไปจากกระแส ก็จบกันไปแต่คนที่ทำงานมันยังต้องทำงานต่อคือพอพอเรื่องมันไม่ได้เป็นข่าวแล้วไม่ได้แปลว่าเรื่องจบมันยังต้องมีการดำเนินการไปให้จนถึงบ้านพักพิงไปจนถึงการแก้ปัญหาจนจบซึ่งอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ใต้น้ำไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันโผล่อยู่เหนือน้ำเนี่ยเวลาไปออกสื่อออกอะไรเนี่ยโอ้ยคนมาดูกันเยอะแยะแต่จริงๆคนทำงานอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงนี้ดังนั้นศูนย์นี้จะทำหน้าที่สื่อสารให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วบทบาทของพมนั้นคืออะไรแล้วก็จะได้แก้ไขสถานการณ์ได้ทันท่วงทีก็เลยจัดตั้งเป็นศูนย์สรสขึ้นครับขอบคุณครับเชิญท่านปลัดต่อครับ
อันนี้เป็นเรื่องของปรับสภาพแวดล้อมบ้านชายแดนใต้ซึ่งบ้านก็จะเป็นเรื่องที่กระทรวงพมมี